สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ไก่สิพามาเฮ็ดผัดกระเพราเนาะจ้ะผัดกะเพราหน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้มไก่สิใช้หน่อไม้ถุงเนาะจ้ะเพราะว่าแบบขวดบ่เห็นเขาเอามาขายแหมพี่น้องแบบที่เขาสับๆแหมไก่บ่เห็นเอามาขายอีกไก่สิใช้แบบถุงหน่อไม้ส้มตัวนี้แซ่บๆเด้อพี่น้องบ่ส้มถ้าแบบว่ามักส้มจักหน่อยนี่ก็คือบ่ต้องต้มเนาะจ้ะแต่ว่าถ้าไก่นี่ไก่สิบ่ต้มเพราะว่าไก่เคยต้มแล้วมันจืดโพดแหมพี่น้องเนี่ยไก่ก็สิล้างน้ำสะอาดสะอาดออกหลายๆรอบแล้วก็เอามาผัดโลดแหมไก่มีพริกชี้ฟ้าหน่อยหนึ่งพี่น้องไก่เอาสิใส่แล้วก็ใส่ใบบักกูดพร้อมเพิ่มความหอมไก่สิผัดสองถุงพี่น้อง <laughs> เพราะว่าไก่มักหน่อไม้ส้มแหมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเนื้อผัดกะเพราเนื้อสับใส่หน่อไม้ส้มอันนี้ก็จะเป็นใบกะเพราไก่ไปร้านไทยมาแล้วของบ่ทันได้มาบ่มีใบกะเพราไก่ก็เลยจะเอาใบกะเพราฝรั่งพี่น้องหอมๆไก่ก็สิใส่ทั้งก่อเลยไก่ก็สิตัดแล้วก็สิล้างนะจ๊ะเดี๋ยวไก่ล้างเสร็จเดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีทำกันพี่น้อง มาจ้าทุกคน นี่ก็จะเป็นน้ำมันนะจ๊ะแล้วก็พริกกระเทียมพี่น้องโขกโขกพอส่ำใดส่ำหนึ่งเนี่ยบ่ต้องไปโขกแหลกพี่น้องพริกกับกระเทียมลงมาผัด ให้หอมนะจ๊ะโอ้ไก่เปิดอันนี้ก่อน <laughs> ปิดประตูอันห้องรับแขกกับอันไว้ได้จ้ะเพราะว่ากินจังบ่ลอยเข้าไปหา <laughs> ลูกกับสามี <laughs> คลิปนี้ไก่ไทยมื้อวันจันทร์พี่น้องลูกชายอยากกินผัดกะเพราเนื้อใส่หน่อไม้ส้มลูกไก่มากมากเด้อพี่น้องหน่อไม้ส้มเทิงได้เทิงสิอบหมูโอ้ปิดอันอบหมูก่อนอันเสียงอะไรเสียงหม้ออบหมูอบขาหมูขาหมูเยอรมันบ่มีผู้จับกล้องให้กล้องก็สิสั่นๆได้เด้อจ้ะพี่น้องห่าลางเทื่อก็ได้ย่างผัดให้หอมนะจ๊ะให้ได้กลิ่นความหอมของกระเทียมเสร็จแล้วก็เอาเนื้อลงไป เนื้อนี่จะเป็นเนื้อแช่แข็งพี่น้อง เนื้อที่ไก่เอาออกจากมาจากช่องฟรีซ ผัดแข็ง เอาออกมาวางให้น้ำแข็งเขาละลาย เนื้อพวกนี้มันจะถ้าเอาออกมาจากช่องฟรีซแล้วมันจะ เป็นเนื้ออมน้ำอ่ะ ถ้าเขาสิผัดให้แห้งๆเขาต้องใส่แบบ ผัดเวลาผัดโดนๆพี่น้อง แต่ว่าไก่บ่ค่อยมักแห้งปานใดดอก เพราะว่าเตาก็บ่ถูกใจดอกมันเป็นเตาไฟฟ้าพี่น้องมันบ่แม่นเตาแก๊สเตาแก๊สนี่ จวดจวด เนื้อสับงามงามพี่น้องเนื้อสับ แม่เพิ่นซื้อมาให้ เพิ่นไปเที่ยว มันสิมีหม้องร้านหนึ่งที่เขาแบบว่าเขาขายเป็นกิโลน่ะ แบบเหมือนแบบ เขา ถูกกันไหมพี่น้องมันถูกเหมือนเขาขายส่งหรือหยังนี่แหละขายเป็นกิโล บ่ได้ขายเป็นแพ็คถ้าซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่แถวบ้านใกล้นี่เขาจะขายเป็นแพ็ค อันนั้นคือแบบ เหมือนเขามีเขียงเองอะนะ ก็สิได้ยินเสียงวือๆแหน่จั่งซี้ล่ะขนาดเร่งสุดแล้วเดะเนี่ยจ้ะ ไฟอะ ก็สิใช้เวลาแหน่เด้อจ้ะพี่น้องไก่ บ่อยากกดปิดกล้องแหมเพราะว่ากดแล้วมันสั่น บัดนี้ห่าลางเที่ยกด stop ไว้ บัดนี้ ลืมกดเปิดจั่งซี้พี่น้องมันก็ เฮ็ดให้เราเสียคลิปไปซั่วรู้เมื่อพู้นแหล้วผัดจนแล้วแล้ว หอม ปกตินี่ ไก่สิมักใส่น้ำพริกคั่วกลิ้งนำเดะจ้ะ น้ำพริกคั่วกลิ้งนี่หอม วันนี้ก็เป็นคลิปทำกับข้าว ซี่ละอันหม้อไอเตาอัน เพราะว่าก็บ่ได้เฮ็ดคลิปกิน ถ้าลูกมาพี่น้อง ลูกมาทุกวันจันทร์อังคาร ตอนเช้าวันพุธก็กลับ นั่งรถไฟกลับ ไปทำงาน มาทุกอาทิตย์ เตา <laughs> คนนี่ใจฮ้อนก็เตาพุ่นเด้ เนี่ยถ้าเป็นเนื้อที่เขาเอาออกมาจากช่องฟรีซ เขาจะอมน้ำเนี่ย เขาจะอมน้ำ ปกติถ้าผัดแห้งๆเนี่ยโอ้ยแซ่บ อันนี้มันบ่แม่นเนื้อที่เขาซื้อมาจากตลาดเนาะพี่น้องมันเป็นเนื้อแบบเอาออกจากช่องฟรีซ ต้องใส่เตาแก๊สแห้งๆผัดถ้าจะให้แห้งๆ มันมีน้ำคุกคิกก็ดีคือกันเพราะว่าอย่างเวลาเรากินกับราดข้าว ไก่ก็สิปรุงเลย น้ำตาลลงไปนิดหน่อย เปิดลม ผงนัวหนึ่ง กะเอาพี่น้องมักแบบใดเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายหวานหน่อยหวานหลายแล้วแต่ คนชอบนะจ๊ะ นี่จะเป็นผงปรุงรสลงไป ช้อนนี่ไก่เทใส่นี่บ่แม่นช้อนนะ แกงนี่พี่น้องช้อนกาแฟน้ำมันหอย น้ำมันหอยใส่ กะเอา มันมีสูตรหรอกพี่น้องเฮ็ด ตามความชอบซอสฝาเขียว แล้วก็ซีอิ๊วขาวลงไป ซีดลงไปโหลดพี่น้อง ไก่ก็สิเหยาะ ซีอิ๊วดำหน่อยหนึ่ง เพิ่มสีสันพี่น้อง เพิ่มสีสันให้ผัดกะเพราของเรานะจ๊ะ นี่ขนาดบ่ได้ใส่น้ำเด้เนี่ย ปกติสิมักผัดแห้งๆ แล้วนี่ก็คือว่าล่ะ เป็นเนื้ออัดแข็ง หน่อไม้ส้มลงไปพี่น้อง หน่อไม้ส้มโอ้ย ขาว เป็นตาแซ่บแท้หน่อไม้ถุง ทำกับข้าวมีหยังในตู้เย็นใส่ลงไป <laughs> ไม่มีสูตรมักไผมักมันพี่น้องเอ้ย จั่งซี้แล้วไก่ก็เคียงเจ้าของเนาะบ่มีคนจับกล้องให้ กะเพราเนื้อ ใส่หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดอง อันได้ชิมได้หนึ่งจ้ะ ต้องได้มือหนึ่งจับกระทะพร้อมพี่น้อง เดี๋ยวเราสิขวม เนี่ยไฟอันเนี้ยมันเป็นจั่งซี้ล่ะ บ่ทันใจไก่ ผัดให้หน่อไม้สุก อันถ้า <coughs> บ่ต้มก็ต้มน้ำร้อนลวกก็ได้เด้อพี่น้องเด้อหน่อไม้นี่เพราะว่าหน่อไม้พวกนี้เขาบ่สุก ถ้ามันใกล้ซุปนี่ไก่สิต้มคราวเดียวเด้ต้มบ่โดนแต่ว่าถ้าเอามาผัดเอามาหยังนี่ไก่สิบางเที่ยไก่ก็ต้มน้ำร้อนลวกซื่อๆลวก หอม <laughs> ชิมก่อนพี่น้อง ชิมสิไก่ต้องชิมน้ำ แซ่บ อร่อยแล้ว ทีเดียวจบ บานี่แกก็จะเอาเพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดนะจ๊ะ ลงไป แล้วก็นี่เลยพริกชี้ฟ้าพี่น้องในตู้เย็น เหลือ แล้วก็ใบกะเพราตัดใส่เป็นต้นเลย <laughs> ไม่ต้องอะไรมากมาย มีอะไรใส่ลงไปแล้วก็จะล้นหม้อ พริกชี้ฟ้าไก่มากกินพี่น้องเพราะว่าบ่เผ็ด เพิ่มสีสันด้วย โอ้ยกระทะแม่ ใหญ่น้ำบ่ทัน หอม ลูกไก่บ่ทันได้ตื่นเด้พี่น้อง เดี๋ยวเราได้กินกับข้าวเตะดังแล้วเดี๋ยวเราก็ลงกองแรงกองแรงมา ลูกบ่ทันตื่นก็สร้างแม่หิวข้าวถึงสิอบหมูแล้วก็ตำแตงอบขาหมูแล้วก็ตำแตงแล้วก็ผัด นี่แหละ แซ่บแล้วนะจ๊ะ ใกล้ปิดไฟเลย เพราะว่า <coughs> ผักเขาสลบแล้ว อุ้ยหอมทะลุจอ มาเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆน้ำกันจ้า เสร็จแล้วหนึ่งเมนู หาจานใส่ก่อนพี่น้อง ไก่ก็สิเทใส่จาน บ่แม่นจานดอก <laughs> โอ้ย มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง ผัดกะเพราเนื้อสับใส่หน่อไม้ดอง จะได้ อู้ ฮ้อนๆ มา มาจ้า มาแซ่บๆ นำกันพี่น้องเด้อ มาเด้อ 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 เสร็จแล้ว ข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็เหลือตำแตงพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ก็คลิปยาวแล้ว ไก่เอาแค่นี้ก็พอ นี่จะเป็นหมูอบพี่น้อง หมูอบ มาจ้า เสร็จแล้วจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆ นำกัน นี่ขาหมูอบ ทันได้หั่น <laughs> อันนี้ที่ไก่กินเหลือพี่น้อง กินเหลือไว้ อันไก่เสียดายแหม ไก่แกะเนื้อมัน ไก่มาอบแห้งๆ กินกับตำแตงจ้ะทุกคน แล้วอันนี้ก็จะเป็นผัดหน่อไม้ส้มของเฮาจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วมาแซ่บๆ นำกันจ้า